ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายของและไอเทมต่างๆในเกม Pet Simulator 99 มีทั้งสมุด Enchant มีทั้งสัตว์เลี้ยงสุดโหด และตอนนี้ทางร้าน Nemo Shop เนี่ยยังมีกล่องสุ่มสำหรับเจ้า Huge อีกด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับไปอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาสอนทุกคนนะครับผมหานะครับผมเจ้าตัว Huge นะครับทั้งหมด สาม วิธีนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยจะหาเจ้าตัว Huge ยังไงบ้างนะฮะโอเคครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับก็ตัว Huge ที่ผมหมายถึงก็หมายถึงว่าตัว Huge อย่างนี้นะครับก็คือไอ้เจ้าตัวใหญ่นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะหายังไงบ้างนะฮะโอเคแต่เดี๋ยวขอมาดูก่อนครับอืมโอ้ผมจะสามารถทำเป็นกล่องใหญ่ได้นะครับ เออแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้เยอะไหมอ่ะอืม โอ้น่าจะใช้เยอะอยู่ครับเอองั้นยังไม่ทำแล้วกันโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็วิธีแรกนะครับทุกคนก็ในตอนนี้นะครับมันมีไอ้เจ้ากล่องนี้มาแล้วนะทุกคนก็คืออย่างอย่างผมเนี่ยนะเนี่ยมันกดเคลมนี้มันก็ได้เห็นไหมเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันนี่ครับเออแต่คืออย่างผมเนี่ยผมน่าจะฟาร์ม เอ เอฟ เค ไว้นะเหมือนว่าจะได้นะครับ เอ เอฟ เค ต่อคืนเนี่ยทุกคนเนี่ยซองเนี่ยนะครับเหมือนได้มาแล้วก็เล่นตามมินิเกมมันจะแจกมานะครับทุกคนแล้วทุกคนเนี่ยครับก็มาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ยครับแล้วก็นี่อืมเราเนี่ยมามาอัพเวลกล่องนะครับนี่เรามาอัพเวลกล่องนี้เลยนะฮะเออเราก็อัพเวลกล่องของเราไปนะทุกคนอ่าเดี๋ยวลองอัพให้ทุกคนดูเลยชวบเออนี่นี่ โอเคเราอัพไปเรื่อยๆแต่กล่องผมเนี่ยตอนนี้ยังน้อยอยู่นะครับโอเคแล้วพอเราอัพมาเรื่อยๆเนี่ยผมเนี่ยมาถึงขั้นนี้นะระดับ mythic นะเห็นไหมทุกคน มีคำว่า Huge อยู่ด้วยเห็นไหมเนี่ยน่าจะมีแบบว่าเจ้า Huge อยู่ในกล่องนะครับแต่พวกนี้นี่น่าจะยากนะพวกกล่องเล็กผมว่าน่าจะยากนะเออแต่นี่นะครับน่าจะมีเดี๋ยวเราเนี่ยลองเปิดแต่ผมว่าดวงดวงผมมัน ดวงเกลือเออไม่เป็นไรนี่ครับเดี๋ยวเราลองกินน้ำยาไปด้วยนะครับอืมเอาน้ำยานี่ไปเลยแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเราจัดไปเปิดกล่องทีเดียวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านับมีอยู่หนึ่งกล่องชวบ ฟึบได้เลยมา เวิร์บ โอ้โห ทุกคน โอ้โอ้เนี่ยครับได้ตัวอะไรมาเนี่ยโอ้โหระดับแบบ Legendary นะครับโอ้โหไม่ได้ฮิวเลยนะครับแล้วตัวนี้ค่าพลังเท่าไหร่ผมว่าน่าจะต่ำด้วยดูทรงแล้วนะครับนี่ไงโอ้โหหมื่นสี่ทุกคนยังต่ำอ่ะ โอ้โหแต่ว่าถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ผมว่าถ้าสมมุติว่าเราได้มามันก็ยังยังดีนะผมว่ายังช่วยนะครับโอเคนี่ครับทุกคนวิธีแรกก็คือทุกคนเก็บกล่องของขวัญนะครับแล้วก็มาอัพกล่องเรื่อยๆตรงนี้นะครับยิ่งกล่องใหญ่ก็น่าจะมีโอกาสได้ฮิวเยอะขึ้นนะครับอ่าแล้ววิธีที่สองนะครับทุกคนนั่นก็คือวิธีการที่ทุกคนเนี่ยมาเปิดไข่นะครับทุกคนอ่ะมาเปิดไข่ตรงนี้นะครับ นี่มาเปิดไข่ตรงนี้เลยอ่ามาตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยแล้วทุกคนก็เปิดไข่นะคือมันจะเขียนนะครับว่า เนี่ยตรงป้ายเนี่ยทุกคนครับเนี่ยนะครับว่าเออในด่านที่เจ็ดสิบหกเนี่ยนะครับมันจะมีเจ้าฮิวทั้งสามตัวนี้เนี่ยนะครับมานะครับเออถ้าเราแบบว่าเปิดตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยทุกคนก็มาเปิดครับเผื่อจะได้เออเผื่อดวงดีแล้วก็จะได้ฮิวกับเขานี่ครับเนี่ยทุกคนก็มาฟาร์มนะครับฟาร์มเรื่อยๆแล้วก็เก็บเงินมาสุ่มเนาะมันส่วนมากฮิวเนี่ยทุกคนมันจะอยู่ด่านสุดท้ายนะครับด่านคือด่านล่าสุดนะครับของในอัปเดตนั้นๆนะสมมติตอนนี้มันอัปเดตมาถึงด่านที่เจ็ดสิบหกนะส่วนมากพวกฮิวเนี่ยมันจะมาอยู่ที่แบบว่าด่านล่าสุดอะที่อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะครับวิธีที่สามนะครับทุกคนนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เอ เอฟ เค ฟาร์มเพชรนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะคือยังไงก็ให้ทุกคนเนี่ย เอ เอฟ เค ฟาร์มเพชรเดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อนนะครับเออหรือจะไปซื้อเพชรจากแบบว่าในกลุ่มในกลุ่มหรืออะไรก็ได้หรือเราจะ เอ เอฟ เค เองก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะนานหน่อยนะหรือใครได้แบบมี วี ไอ พี อะไรอย่างนี้ก็จะดีนะครับแล้วพอทุกคนเนี่ยนะครับเก็บเพชรมาได้สักอ่ะผมแนะนำให้มีสัก สามสี่ ล้านเนาะเออแล้วทุกคนเนี่ยก็เข้ามาโซนเทรดนะครับอืมโซนเทรดโซนประมูลนะครับโอเคเข้าไปเลย นี่เดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะครับมันจะมีคนที่เขาเอาฮิวเนี่ยมาวางขายนะ เออราคาต่ำๆผมเห็นประมาณล้านห้าล้านห้าสองล้านนะครับประมาณนี้ อันนั้นน่าจะต่ำสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะมีอะไรบ้างโอ้ยอันนี้สมุด shiny นะครับ นี่น้ำยาโอ้ยน้ำยาค็อกเทลนะ เออว่ะเฟี้ยว นี่นะครับเราก็ดูไปนะครับว่าเออมีคนไหนขายฮิวบ้างนะครับหรือก็เนี่ยประมูลก็ได้นะครับเออเผื่อมันมีประมูลให้ขึ้นมา ทุกคนก็ประมูลก็ได้แต่ด่านนี้เขาจะมีฮิววางขายหรือเปล่านะเออ รอบนี้เหมือนจะยังไม่มีฮิวนะเออด่านนี้ไม่มีหรือเปล่า เออผมว่าด่านนี้ยังไม่น่ามีฮิวนะทุกคนอ่ามาอีก map แล้วมาอีก map แล้วมาดูซิว่า จะมีฮิวหรือเปล่านะครับอืมมองรวมๆนะครับอืมดูซิอันนี้นะครับโอ้อันนี้ไม่ใช่ฮิวใช่ไหมเป็น Exclusive อืมใช่อันนี้เป็น Exclusive นะครับ เออ ฮิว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  อ่าทำไมรู้สึกว่าวันนี้ฮิวหายากจังเลย <laughs> ฮิวหายากจังเลยวันนี้นะครับก็คือทุกคนจะเห็นนะคือเขาจะวางขายเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออมาแล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ยฮิวแบบนี้นะครับราคาก็สามล้านนะทุกคนเห็นไหมราคาอยู่ สองสาม ล้านนะครับทุกคนก็ฟาร์มเพชรมาซื้อได้นะครับนี่แหละคือวิธีที่ทุกคนเนี่ยจะได้ฮิวนะครับในวิธีที่สามเนาะนี่นะครับทุกคนดูดูตัวนะครับนี่โอ้โหเขามีฮิวเยอะมากดูเขาวางขายนะครับอุ้ยแล้วตัวอะไรมันบังเนี่ยกูจะดูราคาเพชร นี่สองแสนอ๋อเป็น exclusive นะแต่ทั่วฮิวเนี่ยทุกคนดูดิ สองล้านห้านะครับโอ้โหสองล้านแปดสี่ล้านสี่ล้านสองโอ้โห ราคามันก็อย่างนี้อยู่แล้วนะครับทุกทุกคนพวกฮิวอะราคามันจะเกิน M หมดเลยนะครับพวกฮิวผมบอกเลยยังไงก็เกินแล้วนี่คือวิธีที่สามนะครับทุกคนคือทุกคนจะต้องฟาร์มเพชรมาแล้วก็มาโซน trade แล้วก็ซื้อเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูวิธีสุดท้ายเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราดูวิธีสุดท้ายเลยนะครับผมวิธีสุดท้ายก็คือทุกคนเนี่ยนะครับมาที่ร้าน Nemo Shop นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหมีขายแทบทุกอย่างเลยนะครับเออไม่ต้องหาให้ยากด้วยนะนี่ทุกคนมีสุ่มไก่เพชรนะครับผมเห็นไหมการันตีเพชรแสนแสนสองขึ้นไปนะครับแล้วก็สุ่มหนึ่งล้านเพชรก็คือมีมีหนึ่งล้านเพชรในในกล่องนี้นะครับราคาเริ่มต้นเพียงยี่สิบเก้าบาทนะครับ แล้วเวลาสุ่มฮิวเนี่ยทุกคนเห็นไหมกล่องสุ่มลุ้นฮิวมีเกลือโอกาสได้หนึ่งในยี่สิบเจ็ดนะครับเพียงแค่สิบบาทนะครับแต่อันนี้มีเกลือนะครับแต่อันนี้กล่องสุ่มนี้จะไม่มีเกลือนะทุกคนอ่าแต่กล่องสุ่มตัวนี้จะไม่มีตัวแต่จะเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่มีตัวไม่มีเกลือเออแต่ว่าเขาเนี่ยจะการันตีได้ exclusive หนึ่งตัวนะครับถึงการได้ฮิวเลย โอกาสได้หนึ่งในสิบสามนะครับเออ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่สามสิบเก้าบาทใครที่แบบว่าเอออยากจะลองลุ้นอยากจะสุ่มดวงนะครับสามสิบเก้าบาทเผื่อได้ฮิวนะทุกคนเออลองมาลุ้นมาสุ่มมามากันได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ หรือใครเนี่ยอยากจะซื้อเพชรนะครับตอนนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับปลอดภัยไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่แล้วก็มีฮิวแฮปปี้ล็อกขายเลยสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับนี่คือการันตีได้เลยอันนี้นะครับ ชิวจัดแล้วก็มีของอื่นๆอีกมากมายทุกคนนะสามารถมาดูกันเองได้นะครับไม่ว่าจะบริการเนี่ยจำหน่ายตัวละคร toilet นะครับขายบริการไก่เนี่ยไก่ตันนะครับผลตื่นนะครับมีหมดเลยมาดูได้เลยนะครับทุกคนอ่าโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครกดเล่นขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม